สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาทำเมนู ไข่คนหรือคั่วไข่กันจ้าวัตถุดิบนะจ้านี่ง่ายๆจ้ะแตงกวามะเขือเทศถั่วฝักยาวแครอทนะจ๊ะ ต้นหอมกระเทียมแล้วก็หัวหอมแดงนะคะ มีไข่3ใบค่ะแล้วก็มีเต้าหู้อันนี้ก็เป็น ผัก จากสวนของเรานะคะทุกคนคะน้าเม็กซิโกนะเนี่ยเราปลูกไว้2ต้นนะคะเนี่ยเดี๋ยวจะหั่นเล็กๆนะคะทุกคนไปลงมือทำด้วยกันเลยจ้าเป็นเมนูเพื่อสุขภาพสำหรับ ลดไขมันนะจ้าเป็นอาหารเช้าของเราจ้า เราใช้น้ำมันมะกอกนะคะทุกคนนิดนึงค่ะ สำหรับผัดและทอดนะคะน้ำมันนี้ไม่อ้วนนะคะน้ำมันมะกอกนะคะทุกคน หลังจากนั้นก็ใส่ หอมกับกระเทียมลงไปก่อนจ้ะ ทำง่ายๆอาหารเพื่อสุขภาพนะจ๊ะ อันนี้เราก็ ทำ IF มาครบ16 ชั่วโมงแล้วนะคะเราก็จะมาทานอาหารเช้านะคะทุกคน หอมลงไปผัดก่อนนิดนึงนะคะทุกคน หอมกับกระเทียมนะจ๊ะ กินไข่นะจ๊ะตอนเช้าทุกคนเพิ่มโปรตีนจ้า แล้วก็ ทุบลงไปเลยจ้า ไข่หนึ่งใบก็จะมี โปรตีนอยู่ที่4 กรัมหรือว่า6 กรัมนะคะแล้วแต่เบอร์นะคะทุกคน นี่จะกิน3ใบถึง4ใบนะคะ วันนี้มีเต้าหู้ไข่ด้วยก็จะกินอยู่ที่แค่3ใบนะคะทุกคน อันนี้เราใช้ไฟไม่ค่อยแรงนะคะเตา ทุกคน คนนะคะ แล้วก็ใส่ ผักต่างๆลงไปเลยค่ะทุกคน อันที่สุกยากลงก่อนนะทุกคน แครอทนะคะ แครอทและถั่วนะคะ ค่ะลงไปเลย แล้วก็แตงกวาค่ะทุกคน คั่วนะจ๊ะทีนี้ ไข่คั่วแบบง่ายๆนะจ๊ะแบบบ้านเรานี่แหละทุกคน มะเขือเทศใส่ทีหลังนะคะ คั่วเลยจ้ะ ไข่คั่ว ใส่นี่ไปจ้ะผัก คะน้าเม็กซิโกนะจ๊ะเราก็เอาเฉพาะยอดอ่อนๆนะจ๊ะทุกคน นี่จ้ะ มีประโยชน์มากเลยนะคะคะน้าเม็กซิโกปลูกไว้ ในสวนนะคะทุกคนโอ้โห ได้กินตลอดปีนะคะ รสชาติก็หวานนะคะถ้าสุกแล้วเนี่ยค่ะทุกคน เต้าหู้ไข่ลงไปจ้ะทุกคน เต้าหู้ไข่ เราจะปรุงรสชาติด้วยเกลือสีชมพูนะจ๊ะทุกคนนี่จ้ะ นิดนึงจ้ะไม่ต้องเยอะนะคะเดี๋ยวจะเค็มเนาะนี่ค่ะหยิบมือเล็กๆนี่นะคะ เกลือหิมาลายันเนี่ยมีแร่ธาตุ ประมาณ80ชนิดนะคะ ดีกว่าเกลือธรรมชาตินะคะทุกคน ดีกว่าเกลือขาวเยอะเลยค่ะ ใส่มะเขือเทศลงไปจ้า ทุกคน เมนูง่ายๆเนาะ เมนูง่ายๆสำหรับคน ลดไขมันนะจ๊ะ เราเพิ่มโปรตีนง่ายๆแบบนี้ค่ะ เราจะได้ทั้ง โปรตีนแล้วก็วิตามินจากผักนะคะ ปรุงแค่เกลือแล้วก็พริกไทยแค่นั้นแหละค่ะทุกคน เดี๋ยวรอให้ทุกอย่างสุกนิดนึงนะคะ ตอนนี้ก็ สุกดีแล้วนะคะ เราจะ ใส่พริกไทยลงไปนะคะทุกคน นี่ค่ะพริกไทยขาวนี่นะคะนิดนึงนะคะ แล้วก็โรยต้นหอมนะคะ อันนี้ก็ปลูก ไว้ในสวนนะคะเวลาจะใช้แล้วก็สะดวกนะทุกคนเนี่ยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะเรียบร้อยแล้ว ร้อนๆเลยค่ะทุกคน เราก็จะทานคู่กับผักนะคะ ไข่คั่วของเราจ้า หอมมากค่ะเพื่อน นี่จ้ะ ตอนนี้นะเราทานคู่กับข้าวก็ได้นะคะ ถ้าคนที่ชอบทานข้าวนะ แต่ว่าเราลดน้ำหนักแล้วก็ ทานแค่นี้ก็อิ่มแล้วนะคะ กับผักเนาะ เพราะว่านี่หนึ่งกระทะเลยนะทุกคน นี่ค่ะ อาหารของเราเรียบร้อยแล้วนี่ แล้วเราก็มีนี่นะคะธัญพืช1แก้วนะคะ อาหารเช้าก็เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทาน คู่กับผักสลัดแล้วก็มีนี่นะคะ วิตามิน1เม็ดนะคะ นี่คืออาหารของเราเช้านี้นะคะ เราทาน หลังจากที่ทำ IF มา 16 ชั่วโมงค่ะ ทุกคนอดอาหารมา 16 ชั่วโมงเนาะอันนี้เป็นมื้อแรกนะจ๊ะในการ ทานอาหารค่ะ โอเค ขอตัวไปทานก่อนนะคะทุกคน พบกันใหม่คลิปโอหน้า บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ อร่อย